เมื่อถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวของ เอส ซี บี นะครับหรือแบงก์ไทยพาณิชย์นั่นเองเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้ว นะฮะคุณอภิวัฒน์บอกว่าเก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับให้แนวรับที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์แนวรับไปที่หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ เอส ซี บี ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ลดลง สอง บาท ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือนั่นคือตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า แนวโน้มยังแข็งแกร่งนะครับให้แนวรับที่ ห้า บาท สิบ สตางค์แนวรับไปที่ ห้า บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ ห้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ ห้า บาท หกสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับปิดที่ ห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น ห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเรียกว่าทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับเรียกว่าพบกับข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็มีอะไรก็ฝากฝังไปยังเพื่อนพ้องนะครับนักลงทุนนะให้ได้เสพข้อมูลกันแบบว่าอย่างถึงพริกถึงขิงนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม